ฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามา2 ปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้นตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไงไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้มัน80%ข้างนี้60ก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินมาแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปหาหมอหลายคนเลยนะไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เขาท่าว่าถ้าตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็กินแล้วก็ตาแจมนะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน
เบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตา